ของข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วเพราะว่านี่เป็นตอนจบแล้วนะครับ ถ้าไม่ปั่นวันนี้ก็ไม่ได้ปั่นอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรวมพลังให้ได้มากที่สุดให้ได้บึ้มที่สุดเลย
เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดี
เท่าไหร่หรอมันเคยไปถึง 4-5 ล้านนะก็
ไปถึงห้า
ไปถึง5ก็มากกว่า5
มากกว่า5ก็ดีนะ
มากกว่า5ก็ได้แต่ว่าเท่าไหร่ดีล่ะ มากกว่า5ก็พอใจแล้วครับอาจจะไม่โอ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ final แล้วเนาะยาวนานเหมือนกันซีรีส์เป็นไงบ้างคะ
ฮะ <laughs> ก็รู้สึกยิ่งใหญ่อลังการมากฮะสมคำแบบล่ำลือนะครับผมงาน final ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีโชว์สุดพิเศษด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะโชว์อะไรนะครับผมแล้วก็เราได้ยกแบบ exhibition หรือว่า costume ของเรามาให้ถ่ายรูปกันหน้างานด้วย แล้วก็มีของต่างๆของทางซีรีส์แบบเยอะมากที่น่ารักแบบน่าเก็บสะสมมาก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากตอนนี้ ที่จะได้ดู EP 14 กลับมาแบบดูกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม
ใช่วันนี้คนมาดูเยอะมากเลยครับ หลายพันเลย แล้วก็มาดูพร้อมกัน <laughs> มาดูพร้อมกันเป็นครั้งสุดท้ายของซีรีส์ข้ามฟ้า ก็วันนี้ก็จะได้ส่งตัวละครกลับไปนะครับ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ส่งมานานส่งล่าสุดก็คือเมื่อไหร่อ่ะ
โอ้นานนาน
นิ่งเฮียแล้วมั้งครับ <laughs> นานมากแล้วไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้แบบมี feel ส่งตัวละครมานานแล้ว วันนี้น่าจะเป็นอีกวันที่เป็นความทรงจำดีๆ ของชีวิตครับ
คนอื่นนะคะลูก
โอ้เหรอคะ
ครับผมเกี่ยวกับตอนสุดท้ายใช่ไหมก็รู้สึกใจหายพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเราก็ถ่ายกันมาเป็นปีเลยเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมแล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะผูกพันกับตัวละครมากอยู่นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ต้องส่งตัวละครกลับซีรีส์แล้วอันนั้นจะเป็นครั้งแรกที่โอมส่งตัวละครกลับซีรีส์เพราะว่ายังไม่ค่อยได้มีแบบ
ไม่เคยมี
ยังไม่เคยมี
อืม
ประสบการณ์การส่งตัวละครกลับเท่าไหร่นะครับผมก็ลองดูนะครับว่าจะเป็น
<laughs>
ก็ลองดูนะครับผมก็
เข้าใจ
อันนี้ก็ส่งไปไม่กี่ครั้งเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นปนใจหายนะครับผมพร้อมไปกับทุกคนเลยครับย่า
จิมมี่รอดชีวิตไปจนถึง EP นี้นะคะ
โอ้
ที่ไม่โดนหนักทุเรียนไม่โดนอะไรมาใช่ไหม
ดีครับดีครับ ก็เดินตลาดก็ใส่แว่นดำกับปิดแมส
แต่ชีวิตจริงเหรอ
ชีวิตจริงมีแบบว่าเมื่อกี้ hi bye มาแล้วก็มีแฟนคลับคนหนึ่งเดินมาแล้วก็อย่างนี้ใส่เรา
เขาแกล้ง
โอเคเข้าใจแล้ว
เขาแกล้ง
ซึ่งจะมีแบบว่าเขาแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้ง
เขาเรียกว่าตีบทแตก
ตีบทแตกเหรอ
ถูก
ขอบคุณมากเลยที่ไม่ชอบรามินเพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมแสดงได้ดีครับขอบคุณมาก
มันเคี้ยวอ่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะวันนี้คือเราจะทิ้งบทนี้แล้วนะ
ก็โหจริงๆรามินนี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมรักเขามากเลยอะผมรู้สึกว่าผมกับเขาได้เรียนรู้แบ่งปัน อะไรในชีวิตเยอะ แล้วก็ตัวละครเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใช้ สภาวะจิตใจและอารมณ์ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน แล้วเรารู้สึกว่า เราภูมิใจในตัวเองอะที่พาเขามาถึงฝั่งฝันได้อะพาเขามาถึงประสบความสำเร็จ แล้วก็ จริงๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมอาจจะ
ยังไม่ส่งตัวละครยัง
ฮะอ๋อจะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวละคร
จะไปแล้วอ่ะจะไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะส่งตัวละครตอนขึ้นเวทีของงานวันนี้แหละ จะพาเขามาดูบรรยากาศหนึ่งที แล้วเดี๋ยววันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่แบบเราจะได้คุยกันกับรามิน ครับประมาณนี้
อ่ะฟังเจเจค่ะ
ครับผมจริงๆก็รู้สึกอยากเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดบนเวทีบนตอนที่จะได้ดู Final EP พร้อมๆกับทุกคนครับก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบโหเผื่อแป๊บเดียวมันก็ถึง EP 14 แล้วอ่ะมันจบไปมากเลย เราก็รู้สึกว่าเราก็มีความทรงจำกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะทั้งที่แบบว่าตาม ตอนไปถ่ายเองหรือว่าตอนงานต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากจะเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดครับ ใช่
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ทุ่มทุนแล้วก็ใช้ระยะเวลา นานพอสมควรเหมือนกับได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้ออกกองด้วยกันได้กินข้าวด้วยกันได้พูดคุยด้วยกันได้เล่นด้วยกัน ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์จากที่แบบเราเป็น นักแสดงค่ายเดียวกัน แล้วก็มาทำงานด้วยกัน ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเพิ่มขึ้นมันมากขึ้นมันสนิทขึ้นครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นสนิทกับผมเปล่าแต่ผมสนิท คนอื่นไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้เล่นกับทั้ง 5 คนนี้ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นแบบเป็นความทรงจำที่ดีใช่ก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนกันก็
ไม่ร้องไห้
ไม่ร้องไม่ร้องเอาจริงๆเมื่อกี้นั่งพี่ๆเขา
นั่งบิว
ไม่พี่ๆเขาพี่ๆแฟนคลับเขาแบบเดินมา hi bye หรือแบบมาถ่ายรูปก็รู้สึกว่าแบบ แอบรู้สึกแบบ เขาเรียกรู้สึกแบบจะร้องเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่แบบ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
ฮะก็เดี๋ยวต้องไปดูใน
ว่าจะไปดูในโชว์นะครับ
ใช่ก็
คนละร้อง
เดี๋ยวดู ว่าใครจะเป็นนักร้อง
คนละร้อง
อย่าเปิดแล้วกันเดี๋ยวกลัวตามใช่
แต่อย่าบอกว่ามันเป็นคณินนะครับมัน บางอย่างอาจจะ
ว่าคณินสอนให้นุนิวแซ่บเหรอลูก
ก็ใช่ครับ ก็มี
ไม่ใช่เป็นตัวหนูเลย
ไม่ใช่เลยครับตัวจริงไม่ได้เป็นคนแซ่บแบบนั้นอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าคณินคือ
ปลดแอกหนูอ่ะ
เรียกเขาปลดแอกอ่ะ
ทำให้หนูเป็นคนโซะมากขึ้น
ทำ ทำให้นุนิวโตขึ้นเยอะเลย
เออเอาสิ
ได้ทำให้ skill หลาย ๆ อย่างของนุนิวพัฒนาขึ้นเยอะ แล้วก็
อืม
สอนอะไรผมเยอะมากๆเหมือนกัน ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาก็จะไม่มีวันลืมเลยครับ เป็น character ที่ ยากแล้วก็ถ้าห่างหายกันไปนานต้องคิดถึงแน่ๆก็หวังว่าหลังจากนี้ถ้าซีรีส์จบไปแล้ว ทุกคนก็ จะยังไม่หายไปจากเราเนาะยังอยากให้ อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าหลายๆ ผมเห็นนะว่าหลาย ๆ คนอาจจะแบบมี feel อยากจะรอให้มันจบแล้วค่อยดู ซึ่งตอนเนี้ยทำได้แล้ว <laughs> หลังจากวันเนี้ยไปดูได้แล้วครับ ไม่ต้องรอแล้วนะ <laughs> มันมาครบหมดแล้วนะครับไปดูได้เลย
อืม
ขอบคุณมากๆเลยครับ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
อินเสิร์ตก่อนลูก
ได้